หนึ่งการลงทุนที่สร้างอิสรภาพให้กับชีวิตทำไมผู้หญิงที่มีเงินเหลือติดตัวแค่ สามพัน บาท กลายเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ บ้านพักริมทะเล โรงแรม คุณคิดว่าอะไรที่ทำให้คนป่วยเป็นโรคนอนติดเตียงทำอะไรไม่ได้ สาม เดือน กินยาสเตียรอยด์กว่า เจ็ด ปีหายเป็นปกติได้ ไม่ต้องกินยาอีกเลย คุณคิดว่าอะไรทำให้คนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง กลายมาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนนับแสนนับล้านได้ โค้ชเยียก็เขียนหนังสือเล่มนี้ เก้า เทคนิคเขียนชีวิตให้เป็นดังใจ หนังสือนี้ก็จะมีเป็นหนังสือแล้วก็เป็นอีบุ๊กด้วยเนาะ ถ้าสนใจอยากได้นะคะ ก็ติดต่อ Line แอด แอดโค้ชเยียได้เลย ให้เทคนิคนึงในการอ่านหนังสือให้เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองก็คืออ่านปุ๊บแล้วก็ลงมือทำเลย ตัวโค้ชเยียเองเนี่ยเป็นคนที่คิดกับตัวเองมาตลอดเลยว่าทำยังไงเนี่ยที่จะให้เราเนี่ยมีชีวิตในแบบที่ตัวเราต้องการ ถ้าใครที่อ่านหนังสือโค้ชเยียหรือว่าฟังเรื่องราวชีวิตของโค้ชเยียมาตลอดเนี่ยจะรู้ว่าโค้ชเยียเนี่ยเป็นคนที่มีการเดินทางในชีวิตมาเยอะมาก ต้องดูแลตัวเองก็คือแม่เสียไปใช่ไหมคะ ก็เริ่มเริ่มต้องดูแลตัวเองต้องเริ่มคิดกับชีวิตตัวเองแล้วว่าเฮ้ยชีวิตเราเนี่ยจะไปในทางไหนดี ต้องดูแลตัวเองต้องหาค่าเทอมเอง ไปฝรั่งเศสสองปี แล้วก็ไปทำงานที่อเมริกาสองรอบ กลับมาเรียนต่อจบมหาลัยแล้วก็ทำงาน แล้วก็ไปทำรีสอร์ท ไปทำรีสอร์ทเสร็จปุ๊บย้ายจากเชียงใหม่มาอยู่กรุงเทพคือเรื่องราวมันยาวมากจนมาถึงจุดตอนนี้ คือแต่ละจุดของชีวิตโค้ชเยียเนี่ยเลือกที่จะทำตามเสียงหัวใจตัวเอง เฮ้ยฉันอยากทำแบบนี้แล้วทำมันให้สุด พอเราทำมันสุดอะเราจะได้ความมั่นใจในตัวเองเพื่อที่จะไปจุดต่อไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเรายังทำอะไรไม่สุด เราจะเป็นคนครึ่งๆกลางๆ ลองนึกภาพตามนะคะ คนที่ทำอะไรครึ่งๆกลางๆเนี่ยพอจะก้าวไปอีกก้าวหนึ่งอ่ะมันไม่มีแรงส่ง แต่เมื่อไหร่อ่ะถ้าเราทำอะไรอย่างสุดไปเลยอ่ะสุดหัวใจเราไปเลยอ่ะทุ่มเททั้งใจทั้งแรงกายแรงใจ ทุ่มเทเวลาให้เราก็จะกลายเป็นคนมั่นใจในตัวเอง หนึ่งเทคนิคที่จะทำให้คุณมีอิสรภาพในชีวิตก็คือเป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำให้สุด มันจะเป็นแรงส่งต่อกัน ความมั่นใจของคนเราอะค่ะ มันมาจากเรื่องนี้เอง สมมติว่าเราทำให้สุดแล้วมันไม่ work แต่เราจะได้พลังตรงนั้นของเรา ทำอะไรแล้วเราทำให้สุดไปเลย ผลมันจะออกมายังไง แต่คุณจะได้สิ่งนี้แหละ ความมั่นใจมันมาจากการทำให้สุดนี่แหละ สรุปนะคะก็คือหนึ่งอย่างที่จะทำให้เราเนี่ยมีอิสรภาพในชีวิตก็คือเราทำอะไรแล้วก็ทำให้สุดไปเลยเนาะ อย่างเช่นว่าโค้ชเดียเนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพมาก่อน ทีนี้เนี่ยโค้ชเดียทำให้สุดเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องกินยาสเตียรอยด์อีกต่อไป ล้างบางนิสัยตัวเองเลยอะเรามานั่งทบทวนกับตัวเองว่าอะไรที่มันทำให้ฉันเนี่ยไม่ส่งเสริมสุขภาพของฉัน สิ่งที่ฉันกำลังทำอยู่ตอนนี้ที่มันไม่เป็นประโยชน์กับสุขภาพ โค้ชเดียก็นั่งเขียนเลยนะ หนึ่ง นอนดึก เพราะว่านอนเที่ยงคืน สอง กินเหล้า ตอนนั้นโค้ชเดียเป็นผู้หญิงกินเหล้าทุกคน เป็นคนที่อยากให้เพื่อนรักอะแล้วเพื่อนชอบไปเที่ยวใช่ไหมเราก็อยากไปเที่ยวกับเพื่อนมันก็สนุก แล้วเพื่อนกินเหล้าเราก็กินตามเพื่อน สาม กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ สี่ ไม่ออกกำลังกาย ห้า เครียด เครียดมากๆ โค้ชเยีย list ออกมาแบบเนี้ย พอโค้ชเยียเจอแบบนี้ปุ๊บ โค้ชเยียก็โอเค ตอนนี้ฉันกำลังอยู่ด้านนี้นะ เดี๋ยวฉันจะย้ายฝั่งมาเป็นคนที่สุขภาพดี งั้น ห้า ข้อนี้จะทำอะไรให้มันดีขึ้น จากนอนดึกก็นอนแต่เช้า ไม่เกินสี่ทุ่ม เราทำให้มันสุดไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะหา balance เจอ เพราะฉะนั้นเนาะโค้ชเยียจะมาเชิญชวนทุกคน ให้ทุกคนสร้างอิสรภาพในชีวิตด้วยการที่ถ้าเราทำอะไรอยู่ตอนนี้ คุณลองเต็มที่กับมัน คุณทำให้สุดไปเลยนะ ถามตัวเองว่า เฮ้ย สิ่งเนี้ยมันมีอะไรที่เราจะทำให้มันเป็นประโยชน์กับสิ่งนี้ได้อีก